ต้องคุยอย่างนี้
ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ
ฟังแต่ว่า50,000ก็สิพอบ่พอ
พ่อแต้มสิพามาตามเลข เดี๋ยวพ่อแต้มจะให้เบิ่งเนาะครับเนาะโค้งสุดท้าย ของปู่นี่ครับ FC ปู่สมหวังนะครับเนาะโค้งสุดท้ายที่พ่อแต้มได้มาเอา
ของปูลงไปเองได้หา
03เข้าตรงๆนะครับ FC
แต้มเนาะ ลงไปเนาลงไปอย่ามากวนแบบมาแสลแสลเงินหูจักว่าจะฟังบอกนี่คือเขามาอีกแล้วไป
ปู่ให้ต่องวดเลย
เดี๋ยวออกไปลง
สามตัวดำๆยังบ่มีขีด
งั้นบ่
ครับผม
บัดมาโค้งสุดท้ายปูขีดให้
เออโค้งสุดท้าย
เด้ปูขีดให้กับ 03เด้
เออ
แต่ว่าสู่ร่องเนาะ
มันเป็นตัวร่อง
แต่ว่าเข้า03กับตรงๆบน
ร่อง
โอ้ยก็เข้าตรงๆ
คือเก่า
บ่
คือเก่าล่ะ
มันไม่ยับเลย
ปูเลขก็สี่หางหนึ่งเนาะ สี่หางห้าหางหกหาง
เล ขบ่หลาย
ครับผม
เรียกบ่หลาย
เลขบ่หลายดิ
เออ
1 2 3 4
เขาก็บอกเขียนอยู่มันง่ายครับอะไร
5เรียกหาคู่นี่
เออ
เรียกหาคู่นี่เลขเนี่ย
ถือว่าเข้าตรงๆนะครับเนาะ FC เดี๋ยวตามต่องวดครับผม
ครับผมวันนี้
นี่ในมือปูนี่ได้หกเข็มขัดนี่เห็นบ่นี่
ครับผม
ของปูนี่หกเข็มขัดนี่
หกเข็มขัดหมายความว่าไดแซมบ่ปู
โอ้
แซมที่ว่าที่ออกไปนี่มันเข้าหมดนี่
ครับผม
หกอันหกใบ
เอาปูนอันนี้ปูลงของปูนบ่
ของปูนี่แมวมาจับมันต้องแดงต้องแดงเห็นบ่
โอ้แมวจับ
บ่แมวจับปูบ่ได้เฮาเรียน
เออ
เออ
บ่ได้ให้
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 ไอ้ลงคลิปอยู่แมวน้อยสองตัวมันแล่นแข่งกันจับญาติ
เรียน แต่ว่ามันก็ตรง
เออ
กันเรื่อง
กับสูตรปูคือเก่าล่ะนี่
มันก็ตรงสูตรปู
ตรงสูตร
ครับ
ก็ยังว่าบอกในคลิปว่าสูตรเกาหลีก็ตรงกัน
คือเก่าล่ะ
เออ
สูตรแมวก็ตรงกันปูก็ตรงกันมันก็มาเลย
ครับผม
มันก็มามันบ่ได้ขึ้นล่างขึ้นบน
ครับ
เอามาตามที่โชคดี
ว่าดอกว่าตั้งแต่
รับเงินยังไม่ได้รับ
ว่าตั้งแต่มีผู้โชคดี
มาเอาไปต่องวดพี่น้องเนาะ รับเงินยังมันแล้วนะ
FC
นับเงินบอลแล้วเลย
ปูเนาะ
บ้านนี้สิโซ่เด้อห้าไม้แตกเต็มๆเลยหมด
ครับผม
นี่ห้าไม้เห็นป่ะ ห้าไม้แตก
โอ้ห้าน้อยแตกอีกเลยปู
96 เลย นี่ได้นี่นั่น วิ่งเข้ากับซี่กับนี่ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับแตกซึ่งห้าน้อยแตกซึ่งรัฐบาลไทยเลยพี่น้อง
แต่ว่าแตกตรงๆนี่เมื่อนี่จะเบิ่ง ล้อเล่าอย่างเดียวห้าไม้แตกไปรอบๆนึง
ครับผม
มา
ปู 05 กับเขาเด้
ดูเป็นขันที่ลง
เอา
ก็แปด
ให้ผู้เขียน
ปู05
โอ้ตัว จะมาไปหอดมือน
แต่ว่ามันสิมานี่มาเอาไม่ต้อง
ครับครับเอา
สิมา มัน
ครับท่านผู้ชม
ก็บ่หนีไกลดอกครับมันมาซ้ำนี่ก็คืออยู่ซ้ำนี่ก็คือจับตัว
เอาแบบ
เอาได้แล้ว
เทียมันก็
ตองวดโดยบ่ตั้งได้พี่น้องโจ
เอา สูตรนี้จับคือเก่า
ตั้งตัวบ่ทันได้พี่น้อง แบบ คนหนึ่ง มัวแต่ดีใจอยู่อย่าลืมเบิ่ง
ว่า
FC เด้อแอดมินเด้อพี่น้องเด้อ
อยาก
อย่าลืม
เอาเงินเขียน
นะครับ ฝากไปถึงอันผู้อัน
1 ตุลา
พระยเพชร
ครับผม
ฝากไปถึงอันผู้อันคอมเมนต์ผู้อยู่ในคลิปพระยเพชรนะว่าเป็นจังใดว่าซั่นเด้อ
แม่นอยู่ครับ
สำบายดีบ่หมู่เจ้าว่าซั่นเด้อ
อย่าท่านะที่ปู
บ่รู้จักของดีอย่าท้ากันว่าซั่น
อย่าท่ากัน
อย่าพากันมาซั่นเด้อ คันบ่เบิ่งก็อย่าเบิ่ง
เอาเลขกันนั้นกับเขาเลยเนาะปูเนาะ เลขกันเกาหลี
เกาหลีกับเขา
ครับมือไหนมาครับปู
เกาหลีนี่ว่าท่านมันปกปิกมาแล้วไหม
บ่
มันบ่บอกเข้ามาดิ มันมาโลด
ครับผม
แล้วแต่มันว่างงานมันก็เอามา
เออครับ
เอาพี่น้อง
แต่มันฟันโค้งมาบ่ถึง
พี่น้องเฮาฟังอย่างหัวคักได้นะครับเด้อฝนตก
บ่เป็นหยังฝนตกบ่แต่ว่ามันเสียงหมอลำเอาเลยเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
วันที่วันนี้เดือนตุลาเนาะ
ครับวันที่1 ตุลาคม
ตุลาวันอังคารนี่นกคู่นี่ขังคักเด้อว่าบ่บอกเด้อ
โอ้วันอังคารดิปู
ขังเถอะเด้อแต่เก่าของกูนี่ขังเด้อ
เพิ่มบ่กระเป๋า
วันอังคารกับวันศุกร์กูย่านตะวันเสาร์มันตรงกันกับวันเกิดกูมันอยากยากแน่จังหน่อย1 ตุลา
ลืมออกมานำกระเป๋านี่กระเป๋านี่
เดี๋ยวก่อน
ครับมานี่มัน
1 ตุลาคมเนาะต่อข้อ
ครับ1 ตค
6 5เอกว่าหลายครู
ครับผม
ฟันกันในเรียนหมด
ฟันกันเด่นๆเน้นๆ
ไปถือว่าจังได๋เฮาก็มันเฮ็ดจังได๋เฮาเป็นสะพานบุญให้คนเนาะจังได๋เนาะ
ครับผมแมนแมนปูเป็นสะพานบุญ
เป็นสะพานบุญ
ไปว่าจังได๋เฮาก็ได้เฮ็ดแล้วมันก็ต้องเป็นไป
เออ
แอดมินกันมาเป็นสื่อ
ตลอด
ผู้ก็เป็นสะพานบุญ
แบบนี้
ร่วมมือกัน
เฮ็ดกันมัน
แอดมินกับปู่เป็นสะพานบุญตามปู่เนาะ
ไปก็ต้องคิดนำกัน
ครับผม
คิดนำ ผู้ ทำมาหากินบ่ท่านนั่นล่ะหาเทียมันเป็นสะพานบุญให้ไปคือจังมื้อนี้แม่นว่า
ครับผม
ครับ
สายสิใหม่คนนี้ก็จักสิได้กันบ่ได้มาจนสิบ่ได้สันเข้าเตียง แต่ว่าบ่ทันมีผู้โทรมาอีกอยู่
ครับผม
ก็บอกกลุ่มนี้ล่ะ
ครับ
บนล่าง
บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้อง FC
บนล่างก็เลขเคียงเด้อบัดนี้เด้ออันนี้ของปู
ครับผม
ของเกาหลีมาอาจสิเป็นตัวเดียวกันคือเขาเที่ยวนี้แม่นว่า
ครับผม
เคียงล่าง เคียงล่างก็มี 1
บ่เขามันถาเนาะ
2 4
อันนี้เลขติดเลขเที่ยงบ่ปู
4 เลขเคียงเลขเคียง
เลขติดเลขเคียง
5
1 2 4
6
ครับผม
เลขจับออกมือวันที่1ตุลาที่สิฮอดนี่มีแต่เลขดังมื้อนี้ที่เลขอันมื้อนี้แล้วมันเข้ามาเข้างวดนี้
ครับผมโอ้มาเขาวันนี้ติปู
กูก็เบิ่งอยู่ว่าเลขดังมันมานี่กูก็เบิ่งอยู่ดิมันบ่มีตัวมาบ่มีที่มากูก็เบิ่งอยู่
ครับผม
ว่าเลขอันก็ย่างหัวมันดอกกูบ่ดิ้นใส่คือว่ามันขันของกูบ่มามันมายากนะ
ครับผม
ที่ว่ามันมาดิมื้อนี้บัดระวังระวังที่หนึ่ง วันที่1ตุลานี่มันมานี่บัด
ครับผม
เลขดังวันนี้คือเลขเต็มๆเลขหากันดิ้นหากัน
โอ้สิบ่มา1661เลขดังๆนี่บ่เนาะปู่บัดนี้ <laughs> เบิ่งจากเลขติดเลขเคียงแล้วนี่
บ่
บ่
มาแม่นตัวนั้น
ครับผม
ตัวนั้นจับบ่ออก
จำบ่ได้
มันตัวใหม่เอาเบิ่งเด้อเอาเบิ่งเอาเด้อ
ครับผม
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 ตัวมานี่หาคูณนี่บ่หลายเด้ เบิ่งเลข6 7ว่าท่านเน้นเด้อ ปล่อยไปซะเกิน
ครับ
เน้นก็สิวิ่งฟันไปให้ตัวเดียวเท่านั้นวิ่งให้วิ่งให้ วิ่งไปซื่อๆ ฟันวิ่งไปแต่ว่าบ่ท่านเน้นให้เบิ่งสายตาได้ว่ามันสิมาตัวใด6 7 6 9คืออาจสิเน้นก็บ่จัก6 9 6 9 6 5มีแตะเลขมีแตะเลขเตรียมมีแตะเลขเก่งมื้อนี้นี่แม่นว่านี่กลุ่มนี่ บ่
บ่
มานี่ก็
โอ้
ครับผม
เก้า
เขาลงแล้วเขาลงไป
เขาจะเอาแล้ว
โอ้เน้นหกบ่ครับปู
เน้นหกเน้นหก
6 7 6
ครับ
มันมีหาหางหนึ่ง
9 6 5ครับผม
หนึ่งสอง สองสี่
ครับผม
ว่าท่านฟันตัวใดเด้อ
ครับผม
สีมีเน้นให้ตัวหนึ่ง
โอ้ย ยังมาเน้นเนาะปูเนาะ
ยังบ่เน้นแต่ว่ามันสิเป็นกลุ่มนี่ละมันออกไปไสบ่ได้ดอก
ครับผม
หาเทียมันขยับจังไดก็จังสิว่า
6 7
นี่คือฟัน
6 9 6 5
วิ่งหกไปอย่างเดียวซะเกิน
ครับฟันวิ่งหกปู
1 2 2 4 เนาะพี่น้องหาคู่
ล่างกะ ฟันสองไว้
ครับล่างวิ่งสองฟันสอง
บนวิ่ง6ล่างวิ่ง2
ฟันไว้ซื่อๆ
ครับฟันอะไรสินะปู
บานี้ฟัน ตัวสำรองไว้
ครับผม
ฟันไว้ซื่อๆเด้อ
ตัวสำรองนะปู
ตัวสำรอง
ปูฟันตัวสำรองไว้พี่น้อง
โอ้ล่าง
6 9
ล่าง ล่างวิ่งสองบ่ปู
ล่างวิ่งสอง
อ้าว ปูว่าบ่เน้นกับวงกลมให้ได้พี่น้องเด้อ69
มันจะล่องลงเลยเราจะว่าเน้นมันอดว่าได้
ครับผม
อดบ่ได้ที่ปู
ตัวนี้ตัวกันอันนี้อาจจะเป็นรางเด้อ
ครับผม
ตัวนี้ สกัดตัวนี้ไว้อาจจะเป็นรางนะเฮ็ดไปเลย นี่อาจจะเป็นราง นี่เป็นคือตั้งตัวไว้นี่ละ
ครับผม
นี่หาตัว
โอ้
หนึ่งสองนี่บ่ปู
12เป็นล่าง
อาจจะเป็นราง
อาจจะ
เอาปูเขียนไว้ล่างก็ได้ปู12ล่างเม็ดเดียวโคโล
<laughs> เอาไว้นี่ละ
โอ้ไว้หันมาปู
ได้ฟังก็เข้าใจกันอยู่ดอก FC
ครับผม
ตัวผู้ลางคน
ให้
บอกกับเว้าปากกันกับปู่ก็ยังว่าเอ้ยซื้อไม่ได้ปู่จักสิว่าจังไดอีกเมื่อคำบอกเลยปู่ก็ได้
ครับผม
ปู่บอกมาโทรมาหลายสายแล้วดิ ขนาดเว้ากันดิ
งวดนี้ปูให้ต่องวดคงสิมีโอกาสซื้อได้เนาะปูเนาะ
แม่น มันก็ซื้อได้อยู่ดิ03มันบ่แม่นเด็กกันดิ
ครับว่ามันเลขกันได้กัน
บ่แม่นเด็กอันดิ
ซื้อก่อนได้ก่อนนะ
ไว้ซื้อละลาก็ยังได้อยู่
ครับผม
แต่ว่าเจ้ามือสิข้อหักหลายแล้วเพราะว่ามัน อันลอตเตอรี่นั่นน่ะ หาบ่ได้ว่าสุดท้ายก็โทรมาก็คือเก่า
ครับ
ก็บอกยืนยันไว้ตัวเก่านั่นอ้าว
เอา
อ่ะหันมาเลยปู
เอาตองวันเสียนเนาะปูเนาะคอยได้ซื้อ
ลองไว้
ให้ FC เพิ่น
ลอตเตอรี่ท่านเนาะ
ลอตเตอรี่หาเอา
แคปไว้
มันสิบ่มีมันสิหมดคือบางหนึ่งอันนี้
ครับมันสิ เบิดอันตันคือเบิ่งหนึงเนาะปูเนาะ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อวันที่1 ตุลา 2565
คันปู่ว่าเป็นบนก็ซื้อจับไปจักหางสองหางเทื่อได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ผู้จับผู้ให้ก็6 7 6 9 6 5
มีซ้ำนี่ล่ะมาเพิ่มอีกดอกคือว่า
ครับผม
เพิ่มก็สิมีเบิ่งไปเรื่อยๆ
1 2 2 4
ครับ
เกาหลีมาบ่ได้เตียนกันมันปกเปกมาโลด
วิ่งบน 6 ล่างวิ่ง2
ครับ
คือจังบ่งเมืองสุกนี่แม่เกาหลีมาแม่ตกตุบลงมาจะมายามใด
แต่ 2 1 ผู้ให้เป็นเลขล่างนะครับเด้อ2 1ให้เป็นเลขล่าง
เอากะมีแค่นี้เนาะครับปูเนาะ
มีซ้ำนี่
6 7 6 9 6 5ที่เป็นเลขบนนะครับเด้อ
ครับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อที่ให้แนวทางต่องวดเนาะครับเนาะ
เขาเจ้าสิได้กันอยู่ดอกที่น่าศูนย์
แคปหน้าจอไว้ครับผมมักกะจัด
สามบน
ครับ FC
เลขวิ่ง
นี่คือเลขปู่สมหวังเนาะครับเนาะให้ต่องวดเลยครับ
ก็แตกเลขจับคู่ก็แตก งวดที่ระเบิดไปเกิดขึ้น
งวดที่ผ่านมา
บัดนี้
03เข้าตรงๆเนาะครับเนาะ
ปูอยากจะปล่อยไปย่างมือ
เอางวดนี้ปู่เพิ่นก็ว่าสิบ่เน้นให้ดอกแต่ว่า 12นี่ปู่ว่าให้ล่างนะครับเด้อ 12
คืออยากจะ ที่ ไปเอาไปเสี่ยงโชค แล้วก็มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้
67 69 65 24ปู่เพิ่นบน
แล้วก็ทำบุญทำทานกันนะครับผม อยากให้ที่
เพิ่นให้
มีเงินมีทอง
เน้น9โอ้เน้น6นะครับเนาะ
กันนะครับ
บนเน้น 6 69 65 ตัวร่องครับ
ที่นี่ปูก็ได้ปล่อยให้ต่องวดนะครับผมแคปหน้าจอไว้
FC
ฉะนั้นแล้วขอให้ที่
ส่วน 12ปู่เพิ่นว่าน่าจะเป็นล่าง
พิจารณา หรือเอาไป จับสลากกินแบ่งรัฐบาลกันมาเมื่อใดจะลงไปผู้รับชม
ครับ เอาต่องวดครับซ้ำซ่าเดี๋ยว สลากกินแบ่งรัฐบาลมาจะได้
ผู้โชคดีข้อต่องวดกัน
เลือกซื้อเลือกหาไว้เนาะครับเนาะ
ขอให้ที่โชคดีและขอกราบนมัสการปูหลายที่แบ่งปันให้แนวทางให้เนาะครับเนาะ
ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็พ่อแต้ม ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม
สวัสดีครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับ FC เนาะ
เรื่องหน้าน้อยหน้าน้อยแตกคักๆไว้นะ
ครับนี่คือปู่สมหวังให้ต่องวดนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ FC เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน ขอกราบสวัสดีครับผม